ดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ดต้มจืดหมูใส่บักฟักค่ะ นี่คือวัตถุดิบทั้งหลายค่ะ อันนี้เป็นเนื้อหมูหั่นซอยไว้แล้ว อันนี้เป็นวุ้นเส้นแช่น้ำค่ะ ตัดเป็นท่อนสั้นๆ เพื่อเราสิมาปั่นผสมกับหมู เพื่อสิให้หมูนุ่มค่ะ นี่คือบักฟักค่ะ ฟักหอม แครอท แล้วก็ใบขึ้นฉ่ายค่ะพี่น้อง นี่ก็คือ รากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยค่ะ ตำโขลกรวมกันไว้ค่ะ อันดับแรกยายมงก็สิมาปั่นหมูก่อนค่ะ เพื่อที่สิมาปั่นเฮ็ดเป็นก้อนค่ะ หมูลงใส่เขียงเลย เอาหมูแล้ววุ้นเส้นค่ะ เพื่อหมูเฮาสิบ่ได้กระด้างปานใดค่ะ จะมีความนุ่มขึ้นมาจักหน่อย ผสมกับวุ้นเส้น แล้วก็รากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยลงไปนำค่ะ เพื่อก้อนหมูสิได้หอมค่ะ ตามด้วยรสดีค่ะ มีความนัวจักหน่อย สิเอาไปปั่นค่ะ แล้วค่อยสิมาปั่นให้เป็นก้อน ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต่อไปก็สิมาปั่นให้เป็นก้อนค่ะ นี่ค่ะ ปั่นเป็นก้อนแล้วแล้วพี่น้อง ปั่นก้อนเป็นก้อนเรียบร้อยแล้ว หม้อยายมงก็ค้างไว้แล้วค่ะ เพื่อสิให้มันร้อนค่ะ ต่อไปก็สิมาหั่นซอยผักก่อนค่ะ รอหม้อเดือด ซอยแครอทค่ะ หม้อเดือดแล้ว เอาเครื่องลงไปเลยค่ะ กระเทียม พริกไทย รากผักชีที่ตำไว้ค่ะ เอาลงไปละลายน้ำในหม้อเลย ปรุงเครื่องด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอย น้ำมันหอย รสดี ผงชูรสค่ะ หม้อเดือดเต็มที่แล้วก็หมูลงไปเลยค่ะ หมูที่เราปั้นไว้ก่อน ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่มเกลือลงนิดหน่อยค่ะพี่น้อง ตักฟองออกค่ะ หมูสุกก็เอาบักฟักลงไปเลย ตามด้วยแครอทค่ะ ปิดฝาไว้จักหน่อยค่ะพี่น้อง เปิดหม้อเบิ่ง ฟักก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ชิมรส ชิมรสค่ะ บ่นัวปานใดพี่น้อง เติมรสดีอีกหน่อยหนึ่ง น้ำปลาอีกนิดหน่อยค่ะ สุกแล้วค่ะ ต่อไปก็เอาผักขึ้นฉ่ายลงไปเลยค่ะ ปิดเตาได้เลย ปิดไฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แกงจืดหมู ต้มจืดหมูใส่หมากฟัก นี่ค่ะ หน้าตา ซดน้ำร้อนๆ ยามเช้า มาเด้อค่ะพี่น้อง มาซดน้ำแกงจืดร้อนๆ ยามมื้อเช้ากับยายมงเด้อ คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายมงขอจบคลิปส่ำนี้ล่ะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ